โอ๊ยแต่ละมื้อแต่ละเดหาแต่แนวมาให้เสียเงินเนาะ ไปเบิ่งช่องไหนที่เขาซุ่มเขาก็บอกว่ามันเกลือมันเกลือ แต่ในใจมันก็อยากได้แหม ชุดอิทาจิและท่าแปลงกายเนี่ยผู้ลางคนก็บอกว่าเบิดสี่พันห้าพันหกพันบางคนเบิดเจ็ดพันแปดพันก็มี แต่ว่าเรามีงบแค่สามพันเองแหมทุกคนเราสิได้บ่อุ๊ยแต่เราก็มีเกือบสี่พันอยู่เดะ
นายตกอยู่
มันต้องได้แล้วว่าวาสนาเรามันก็ดีเติบอยู่เดะชุดอิทาจิและท่าแปลงกายโคตรเท่อะอยากได้อะได้ก็ได้อะได้ก็เอาบ่ได้ก็บ่เอาแล้ววะสามพันเจ็ดเพชรเนี่ย เขาให้หมุนฟรีไปรอบหนึ่งแม่นบ่เออก็หมุนฟรีไปก็ได้เหรียญมาเหรียญหนึ่งแล้วล่ะเลยมันก็เลยแบบมีกำลังใจว่าอยากสุ่มอีกแหมเพราะว่ามันขาดอีกสี่เหรียญหนึ่งนะ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
มาทุกคนบ่เว้าหลายยายห่างไปสุ่มกันดีกว่ากล่องแรกแปดสิบเก้าเพชรไป เปิดไป
นายแข็งแกร่งขึ้นนะ
ทุกคนว่าสิได้บ่อุ๊ย ได้เฉย หวานเจี๊ยบ เริ่มละ เริ่มมีกำลังใจแล้วทุกคน มากล่องต่อไป เงาบ่ได้ มาอีกกล่องหนึ่งเอออีกกล่องหนึ่งเออมันบ่ออกอ่ะ ห้องหายได้นี่ เบิดไปเจ็ดร้อยแล้ว
นายแข็งแกร่งขึ้นนะ
เฮ้ย ออกมาอีกแล้วเหรียญหนึ่งขาดอีกสองเหรียญทุกคน นี่แหละเขาบอกว่าช่วงนี้แหละที่มันจะเกลือ อีกสองเหรียญสุดท้ายทุกคนไปสุ่มยาวๆไปเลย เฮ้ยอ้าวไม่ออกอ่ะ อีกกล่องนึง ออกเถอะ เอาอีกกล่องนึง ไม่ออกอ่ะ เอ้าทำไมมันเกลือจังอ่ะ ออกในอีกสี่สิบห้าครั้งเฮ้ยเหลือสองพันเพชรเอง
นายแข็งแกร่งขึ้นนะ
เฮ้ย ได้มาอีกหนึ่งทุกคน เหลืออีกหนึ่งเหรียญพันเก้านี่ต้องได้แน่ ไม่ได้เกลือขนาดนั้นนะ ขอได้ไหมอีกหนึ่งเหรียญอ่ะ ออกเถอะอือโรคไตถามหาแล้วอ่ะ เฮ้ย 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 ออกไหมอ๋อไม่ออกอ่ะ
นายแข็งแกร่งขึ้นนะ
อีก อีกเหรียญหนึ่ง เย้ ได้แล้วทุกคน ในที่สุดเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
หมดไปสามพัน เกือบสามพันเพชร เฮ้ยโคตรเท่อะบอกแล้วว่าวาสนาพี่มันดีอยู่ มันไม่ได้เกลือขนาดนั้น
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
สวยอ่ะชอบอ่ะ วาสนาเราเติมเองนี่แหละครับ ไม่มีหรอกฟงแฟนเติมให้อ่ะ
นายตกอยู่ในคาถาของ
อืม ไม่เป็นไรเติมเองได้ อุ้ยได้ปืนด้วย ที่จริงก็สุ่มตั้งแต่วันแรก ๆ ที่เข้ามาแล้วแหละทุกคน แต่ว่าไม่มีเวลาได้ลงคลิปเลย วันนี้ก็มาลงให้แล้วนะคะ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
งบที่หมดไปก็ สามพันเพชร เกือบสามพันอ่ะ ใครอยากสุ่มก็ไปลองสุ่มดูเด้อ